ระวัง วีซ่าไทยถูกยกเลิกทันที ถ้าออกจากประเทศโดยที่ไม่มีสิ่งนี้ Re-entry permit ดูผ่าน YouTube จิ้ม สาม จุดด้านบน เปลี่ยนเสียงภาษาได้ เลือกคำว่า track เสียง ครับ โดยเฉพาะคนที่มีวีซ่าระยะยาวทั้งหลาย อย่างเช่น non-o ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสเกษียณเรียนหรืออื่นๆ ส่วนมากจะเป็นซิงเกิลเอาเป็นว่าไม่ต้องถามว่าว่าอะไรเป็น multiple นะ แทบจะทั้งหมดอะเท่าที่ออฟไล่ดูช่วงหลังๆเนี่ยเป็นซิงเกิลหมดเลย ไม่ว่าเราจะขอทางออนไลน์ก่อนเข้าไทย หรือว่าจะมาเปลี่ยนฟรีเปลี่ยนวีซ่าในไทยก็ได้ single single ก็หมายความว่าเข้ามาได้รอบเดียว ถ้าออกจากไทยไปก็คือหมดสิทธิ์ครับ ฉะนั้นใครไม่รู้ <laughs> เอ่อแล้วออกจากไทยอาจจะออกไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน หรือกลับบ้านตัวเองแล้วกลับมาใหม่ เอ้าทำไมตมปั๊มเป็นฟรีวีซ่าให้ ก็คือวีซ่า non-o เราขาดไปแล้ว ครับ เพราะมันเป็นซิงเกิลอ่าฉะนั้นหายากมากตอนนี้ที่จะมี multiple นะเออเท่าที่ไล่ดูยังไม่เจอเลย ฉะนั้นวิธีการก็คือว่า คือยังไงมันก็เป็นซิงเกิลตีไปเลยของเราเป็นซิงเกิลนะครับ ยังไงวิธีการก็คือว่าก่อนออกจากไทยก็ต้องไปติดต่อตมนะครับ ขอทำ Re-entry permit ก็แปลตรงตัวเลยก็คือ re-entry คือขอกลับเข้ามาใหม่ permit ก็คือการอนุญาต ขออนุญาตกลับเข้าไทยใหม่อีกรอบหนึ่งโดยไม่เสียสิทธิ์วีซ่าอ่าฉะนั้นเอกสารที่ต้องเตรียม แทบไม่มีอะไรเลย ก็คืออ่าพาสปอร์ตแล้วก็แบบฟอร์มตมแปดครับ แล้วก็ที่ที่ปริ้นเอาจากเว็บของตมก็ได้หรือไปเอาที่นั่นก็ได้มั้งเออแล้วก็พาสปอร์ตแล้วก็หน้าตราประทับที่เกี่ยวกับไทยครับหน้าที่เข้าไทยหรือเขาที่ปั๊มว่าอยู่ได้ถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเออหน้านั้น แล้วก็บัตรขาเข้าตมหกอ่าที่เราทีแดกอ่ะที่เราลงก่อนลงทะเบียนก่อนเข้าไทยมาแล้ว เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ตมสามศูนย์ก็เอาไปด้วย แล้วก็ค่าธรรมเนียมครับค่าธรรมเนียมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าไปบ่อยไหม ถ้าไปไม่บ่อยก็ทำเป็นรายครั้งไปก็คือครั้งละ หนึ่งพัน บาท ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวอ่าแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะออกบ่อย ออกมากกว่าสี่รอบก็ สามพันแปดร้อย ครับ เพราะว่า สามพันแปดร้อย นี่ก็ต้องสี่รอบถึงขึ้นไปถึงจะคุ้มใช่ไหมเออแต่ว่าอย่าลืมนะ ระยะเวลาวีซ่าหมดวันเดิม ไม่ได้หยุดเวลาแต่อย่างใด สมมุติว่าของเดิมวีซ่าหนึ่งปีก็คือเริ่มหนึ่งมกราจบสามสิบเอ็ดธันวาคมครับก็คือยังหมดสามสิบเอ็ดธันวาคมเหมือนเดิม ฉะนั้นถ้าออกไปนานครับก็คือช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้หยุดให้นะ ก็ยังหมดวันเดิมนะครับครับโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าเข้าไทยเพิ่มเติมก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ